เกษมบัณฑิตเปิดเข้ามาแฟรงกี้รับไว้ได้ด้วยสองมือปามาให้พี่โชคโชคลาภนินแสงแตะให้ ABNER ABNER พรวดเพชรเนตแตะทีเดียวหลุดเลยครับ มาริมเส้นฝั่งขวาแตะทีเดียว คัดให้พี่โชคพี่โชคแตะที่ยิงลอดดาเข้าไปเรียบร้อยโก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 
ผู้ทำประตูให้กับสโมสรนนทบุรียูไนเต็ดได้แก่ผู้เล่นหมายเลข ยี่สิบสาม โชคลาภ นิลแสง
ปรบมือให้หน่อยปรบมือให้หน่อย ขอถ่ายหน่อยขอถ่ายหน่อย ขอถ่ายหน่อยขอถ่ายหน่อยยุคนี้โซเชียล
<laughs> กองเชียร์กองเชียร์ของเกษมบัณฑิตก็บอกว่าอย่าเพิ่งถ่ายรีบมาทีมโดนนำแล้วไม่ต้องมัวถ่ายรูป <laughs> ก็สนุกสนุกครับเป็นเป็นเกมที่สนุกแล้วก็กองเชียร์ก็น่ารักทั้งสองทีมครับสุดยอดมากครับไทยลีกสามของเรา ไทยแลนด์